วันนี้มาในร่างไม่หมอง
อ่ะเริ่มเลยนะครับอ่ะเป็นไงครับกับภาคต่อพนอภาคสองเป็นไง
ครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่เราได้สานต่อภาพยนตร์เรื่องพนอ2แบบว่า สานต่อความสยองแบบต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้ ให้คนดูได้รอนานเลยครับเพราะว่ามันก็จะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็น่ายินดีมากที่เราได้ทำในวันนี้นะฮะก็ แล้วก็ อยากฝากให้ทุกคนรอดูความสยองที่มันจะเพิ่มมากขึ้นจากภาคที่แล้วแล้วก็กับกลุ่มนักแสดงกลุ่มใหม่ที่จะมาเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวแล้วก็รวมถึงความสยองที่มันจะมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รอติดตามดูว่าใครจะรับบทเป็นอะไรแล้วก็จะเป็นยังไงกันนะครับฝากทุกคนด้วย
อย่างภาคนี้มันจะ continue หรือว่ามันจะเล่าในมุมไหนครับ
เล่าคร่าวๆว่ามันคือเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากภาคที่แล้ว หลังจากที่เราจบภาคที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีความ เรื่องราวมันสานต่อเนื่องแหละทำไลน์ก็คือต่อเนื่องจากภาคที่แล้วเลยทีนี้แต่ต้องคอยติดตามดูว่าจะ พนอเปียกหรือใครเนี่ยจะไปเจอกับเรื่องราวอะไรต้องรอติดตามดูนะครับครับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนมากกว่าเดิม
อืม
ครับ
นักแสดงเซตใหม่เป็นยังไงบ้างครับผมที่ต้อง
ถือว่า <laughs> จริงๆแล้วเราตั้งใจให้มีกลุ่มนักแสดงขึ้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็อยากได้คนที่ ใหม่จริงๆบางคนหลายคนเลยแหละที่ยังไม่เคยอาจจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของบางคนอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามว่าแต่ละคนจะมีบทบาทเข้มข้นยังไงรับรองได้ว่าแต่ละคนเซอร์ไพรส์แน่นอน ครับแล้วก็รู้สึก happy กับกลุ่มนักแสดงกลุ่มใหม่มากที่จะต้องมาปะทะกับกลุ่มเก่าเนี่ยอันนี้รอดูแล้วว่าเข้มข้นแน่นอนครับ
ในแง่ของเล่นการเล่นของมันจะมีใหม่ๆต้องศึกษาเพิ่มเติมยังไงบ้าง
มีฮะก็มีเพิ่มเติมเรื่องวิธีการใหม่ๆแล้วก็รวมถึงดีไซน์ฉากสยองขวัญที่ต้องใหม่แล้วก็แรงโหดขึ้นกว่าเดิมคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาคแรกคือเป็นเด็กมัธยม
อืม
ภาคนี้โตขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างโตขึ้นแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ครับ
อ่ะขยับมาก่อนอ่ะพนอกับเปียเข้าไปก่อนอ่ะเราเป็นรุ่นพี่
ค่ะ
เข้าไปก่อนเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ขยับเข้ามาหน่อยลูก
ครับ
เอาภาคนี้เป็น
เป็นไงบ้างคะ
ไงบ้างก็หมายถึงภาคก่อนใช่ไหมครับ
เอาภาคเนี้ยภาคเนี้ย character มันโตขึ้นยังไงอ่ะพนอกับพนอ
ภาคนี้
นอโตขึ้นยังไงเปียกเล่าสิ
มันจะเล่าได้ขนาดไหนเอาเป็นว่า ก็ เป็น ผมพูดไม่ได้ครับ
อ่ะ
โดนของอยู่นะโดนของพูดไม่ได้
ในบ้านของเชอปางเป็นยังไงบ้างมันเพราะครั้งที่แล้วมัน
ดีใจที่ได้กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งค่ะ
เพราะครั้งที่แล้วมันก็หนัก
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
หน่วงเหมือนกัน
ภาคที่แล้วหนัก
ภาคนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คิดว่าภาคนี้น่าจะหนักกว่า หรือเปล่า
คิดว่าพี่ตั้มน่าจะไม่จัดให้อย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่าภาคที่แล้วค่ะ
เออ
ครับ
ไม่น้อยกว่าแน่นอนครับ
ใช
เอออย่างพอกลับมาร่วมพนอภาคสองมันต้องเตรียมใจขนาดไหนเพราะภาคที่แล้วค่อนข้างที่จะเปลี่ยน
่
character ไปทั้งสองคนเลย
ใช่
เตรียมใจไหมคะ
เตรียมใจพร้อมมากๆครับผมเพราะว่าภาคหนึ่งเราทำไว้ค่อนข้างสุดเนาะ
อืม ก็ทางนี้เตรียมลุยค่ะ ไม่ได้เตรียมใจเตรียมลุยอย่างเดียว
อย่างแจ็คกี้นี่คือจะมารวยไหมหรือว่าจะจนเหมือนเดิมแต่งตัวเหมือนเดิมยังไง
ก็ต้องรอดูครับผมก็ปกติ character มันก็โตขึ้นตามกาลเวลาผมว่าเขาก็น่าจะต้องเริ่มมี
ฐานะ
เริ่มมีบ้าง
สะอาดขึ้น
น่าจะสะอาดขึ้นครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอเคผมก็สะอาดขึ้น
ได้อาบน้ำแล้ว อย่างนักแสดงหน้าใหม่มีใครบ้างครับพี่นะ
นี่เลยครับคนหลักก็มีน้องพิมพ์
ฝากด้วยครับ
นี่หน้าใหม่
ครับฝากด้วยนะครับ
อยู่มานาน
ผมครับฝากด้วยครับก็เป็น เรื่องเล็กๆครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ ตื่นเต้นกล้าไหมกล้าไหม โอ้ตื่นเต้นนะผมส่วนตัวผมนะครับเพราะว่าจริงๆได้มาเจอกับแบบ เพื่อนพี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลายๆคนเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็ ต้องบอกว่ากดดันเล็กน้อยนะเพราะว่า ภาคแรกก็คือทำมาสุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวเรามาตรงนี้ก็มีหน้าที่เสริมครับเหมือนที่ทำอยู่วันนี้ครับก็มีหน้าที่ เสริม support แล้วก็ทำมาให้เต็มที่ครับ ครับ สำหรับนักแสดงหน้าใหม่
เป็นไงบ้าง
เป็น สยองขวัญครั้งแรกของพิมมาค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะก็ฝากติดตามพนอ2ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำเต็มที่แน่นอน แล้วก็เชื่อว่าตัวละครที่มาได้รับบทก็ทุกคนก็น่าจะ เซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ติดตามเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเดินทางไปพร้อมๆกับตัวละครนี้ด้วยเหมือนกันค่ะยังไงก็ฝากพนอ2ด้วยนะคะ
เออเป็นไงบ้าง
จะนำใครวิ่งหรือเปล่า เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของดีใจมากขอบคุณนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะใส่สุดอยู่แล้วใส่สุดเรื่องฝากด้วยนะคะ
ว่าพี่ลูกว่าครับนักแสดง
ใหม่หน้าใหม่
หน้าใหม่หน้าใหม่
หน้าใหม่อยู่มานานแล้ว
เอาเป็นว่าเป็นตัวแทนทีมเดิมนะคะทีมเดิมทีมเดิมทีมเดิม ทีมเดิมก็คือแบบ คราวที่แล้วสุดแค่ไหนครั้งนี้สุดยิ่งกว่าค่ะ
กดดัน
ครับ
พี่
ใหญ่เป็นระดับเจ้าลัทธิ คิดเหรอครับว่าจะตายง่าย
นี่
ๆเหมือนภาคที่แล้วทิ้งท้ายไว้ว่า ใช่ไหมต้องไปติดตาม
ต้องรอดูว่าพี่มัดมาทำอะไรครับต้องรอดูภาคนี้มาทำอะไร แต่เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมครับ
ข้างหลังสองคน
พี่มาร์คมา มาร์คเข้ามาเสียงดัง
ก็ เรียกว่าเป็นได้การร่วมงานกับพี่ตั้มอีกครั้งหนึ่งครับก็จริงๆรู้อยู่แล้วว่าพี่ตั้มเนี่ยสายสยอง ประมาณไหนครั้งนี้มาก็คิดว่าน่าจะสยองขึ้นมากกว่าเดิมเยอะครับเพราะว่าพนอภาคแรกก็ทำไว้ดีมากๆครับก็วันนี้ก็จะมาเป็นสาย support ในส่วนของพนอ2ครับก็ทำเต็มที่แน่นอนครับ
จริงไหม จริงยืนพูดมันก็จะ
ผมไม่ต้องเข้าไปข้างหน้าก็ได้นะ
ได้ลูก
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็นั่นแหละครับเหมือนที่พี่บอกเลยมา support ในภาค2ครับก็ภาค2สยองคูณ2แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม
อยากจะเห็นผู้กำกับในฐานะคือเราจะสร้างพนอเป็นจักรวาลเลยไหมครับ
จริงๆมันก็เป็นจักรวาลของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากสานต่อแหละความสยองให้มันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องเล่าให้ได้เล่าได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มัน มีผู้ชมที่รอติดตาม เรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามขยายต่อไปเรื่อยๆให้คนได้รับความสยองความสนุกความตื่นเต้นของมันมากมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนยังมีคนชื่นชอบอยู่เราก็พยายามที่จะพัฒนามันแล้วก็ทำของมันให้มันไปเรื่อยๆไปสุดๆไปเรื่อยๆครับถามว่าจะมีจักรวาลต่อไปไหมอันนี้ก็ อยู่ที่เสียงตอบรับแต่ก็มีโอกาสที่จะมีต่อนะครับมันสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เป็นจักรวาลเดียวกันกับเรื่องราว
แจ็คกี้กับนี่ยิ้มกันนะจะฟังยิ้มแล้ว
พยักหน้าแล้วรอ นะพร้อมไปเรื่อยๆครับได้ตลอด
คิดว่าสิ่งที่เราทำในเรื่องในชีวิตจริงมันมีไหมครับกับการเล่นของอย่างนั้น
มีแน่นอนครับเราเชื่ออยู่แล้วเราถึงทำตั้งแต่ลองของแหละมาพนอเราก็ยิ่งเชื่อเราเชื่อว่าจริงๆมันมีอยู่ในสังคมนี่แหละมันอาจจะอยู่ในมุมมืดที่ใครไม่เห็นมันไม่ถูกเปิดเผยมาเนี่ยแต่มันมีจริงแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องไสยศาสตร์เรื่องของที่มันอาจจะดูเป็นสิ่งที่แบบจับต้องไม่ได้แต่ว่า มันก็ถูกแทรกด้วยเรื่องราวของมนุษย์ที่ ดำมืดจิตใจดำมืดด้านมืดของมนุษย์นี่แหละมันถูกสอดแทรกอยู่ในภายใต้ของการเล่นของที่เป็น เครื่องมือข้างหน้าเลยครับเพราะฉะนั้น มันไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องไสยศาสตร์อย่างเดียวมันพูดถึงเรื่องมนุษย์ทุกคนด้วยครับเพราะฉะนั้นมันก็มีจริงในสังคมอยู่แล้ว
สุดท้ายให้ฝากครับผมเราจะได้รับชมเมื่อไหร่
ก็ ฝากพนอ2นะครับเราสานต่อความสยองขวัญต่อเนื่องจากภาคแรก แล้วก็ไม่ต้องให้รอนานเพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคน รอติดตามชมได้เลยว่ามันจะสยองแค่ไหนมากขึ้นแค่ไหนนะครับกับนักแสดงชุดจากภาคแรกและนักแสดงกลุ่มใหม่ที่มีคุณภาพทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าเข้มข้นสยองกว่าเดิมแน่นอนครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับนี่คือพนอ4แล้ว
ครับ